สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทยของชั้นปถมศึกษาปีที่สและเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องทบทวนคำควบกล้ำแท้ตอนที่สองค่ะเด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาดูความหมายของคำควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะ คำควบกล้ำแท้เป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาผอผึ่งพอพานและพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือรอลิงวอแหวนออกเสียงควบกล้ำกันนะคะเรามาดูตัวอย่างพยัญชนะที่ใช้ควบกล้ำกับตัวรอลิงกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วมาดูตัวแรกกันเลยค่ะกอไก่ลอลีงควบกล้ำกันคุณครูจะมีภาพมาให้นะคะให้นักเรียนช่วยกันถ่ายภาพถ่ายคำและช่วยกันสะกดคำนะคะภาพแรกค่ะเด็กๆเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งคือคำว่าอะไรคะคือคำว่ากรองเรามาสะกดพร้อมกันนะคะกรรอองอกรองภาพที่สองค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายรูปคือคำว่ากล้องเรามาสะกดพร้อมกันนะคะกอรอ,องอกลอง้องไม้โทกล้องตัวอย่างต่อมาค่ะเด็กๆคือขอไข่ลอลิงควบกล้ามกัน ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งอีกเหมือนกันค่ะใช้เป่าภาพนี้คือคำว่าครุยเรามาสะกดพร้อมกันนะคะขอรออุยอครุยไม้เอกครุยต่อมาภาพนี้ค่ะเด็กๆเป็นลักษณะนามของช้างที่อยู่รวมกันเป็นโขงเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ขอรอโองอโของช้างนะคะถ้าเป็นช้างป่าที่อยู่รวมกันในป่าเราจะใช้ลักษณะนามว่าโขงนะคะเรามาดูตัวต่อมากันเลยค่ะคือขอควายรอลิงควบกล้มกันภาพนี้ล่ะคะ่ะเด็กๆรถยนต์ต้องเคลื่อนที่เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คอรอเออนอเคลนไม้เอกเคลื่อนทอ,อีทีไม้เอกที่เคลื่อนที่ภาพต่อมาค่ะเด็กๆภาพนี้คือเป็นนักสืบกำลังทำอะไรอยู่นะ้าภาพนี้คือคำว่าคลี่คลายเรามาสะกดพร้อมกันนะคะคอรออีคีไม้เอกเคลี่คอรอ รอใครคลี่ลครถูกต้องค่ะเด็กๆตัวอย่างต่อมาค่ะคือปอปลาลอลิงควบกล้ามกันภาพนี้คือคำว่าอะไรเอย่ยเด็กๆกำลังช่วยกันทำอะไรอยู่นะภาพนี้คือคำว่าปลูกเรามาสะกดพร้อมกันนะคะปอรออูกรอปลูก ต่อมาค่ะเด็กๆภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่นะ้าภาพนี้คือคำว่าปล่อยปลาเรามาสะกดพร้อมกันนะคะปอรออยอปล่อยไม้เอกปล่อยป,อรออปรออาปลาปล่อยปลาค่ะเด็กๆตัวอย่างต่อมานะคะคือผอผึ้งลอลิงควบกล้ำกัน ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยต้นไม้กำลังผลิใบเรามาสะกดพร้อมกันนะคะผอรออิฐบไอใบต่อมาภาพนี้ล่ะคะเด็กๆที่มือเขาเป็นอะไรนะที่มือของเขาเป็นแผลเรามาสะกดพร้อมกันนะคะผอรอแอแผล ต่อมาค่ะเด็กๆคือพอพานลอลิงควบกล้ำกันภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่นะ้าภาพนี้คือคำว่าร้องเพลงเรามาสะกดพร้อมกันนะคะรออง,อ,รองร้องไม้โทร้องพอรอเองอเพลงแล้วภาพต่อมาละคะเด็กๆภาพนี้คืออะไรเอย่ย ภาพนี้คือดับเพลิงเรามาสะกดพร้อมกันนะคะดอะบอดับพอรอเองอเพลิงคำว่าดับนะคะเป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้แห่นตาดนะคะเด็กๆยังไม่หมดนะคะเรามาดูพยัญชนะที่ใช้ควบกล้ามกับตัววแหวนกันค่ะว่ามีอะไรบ้างตัวแรกค่ะเด็กๆคือ กอไก่วอแหวนควบกลัมกันภาพนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึง่งเขาวสวยใช่ไหมคะคือคําว่ากวางถูกต้องค่ะเด็กๆเ,เรามาสะกดพร้อมกันนะคะกวอางกวางภาพที่สองค่ะเด็กๆภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังทําอะไรอยู่นะภาพนี้คือคําว่ากวาดเรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะ กวอดขยังมีต่ออีกนะคะคือขอไข่วแหวนควบกล้ามกันแล้มาดูกันค่ะภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยง่ายมากๆเลยคือคำว่าขวานถูกต้องค่ะเด็กๆเ,เรามาสะกดพร้อมกันนะคะขอวอนขวาน ต่อมาภาพนี้ล่ะคะคือคำว่าแขวนถูกต้องค่ะเด็กๆเ,เรามาสะกดพร้อมกันนะคะขอวอแนอนนแขวนและตัวสุดท้ายค่ะเด็กๆคือคอควายวอแหวนควบกลัมกันภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยภาพนี้คือคำว่าควายถูกต้องค่ะเด็กๆเ,เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คอวายยควายแล้วภาพนี้ล่ะคะเด็กๆเ,เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงกำลังเปิดหนังสือหาความรู้เรามาสะกดพร้อมกันนะคะคอวออมความรออูรูไม้โทรูเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมนะคะคำควบกล้ำแท้เราต้องสะกดพยัญชนะตัวหน้าสองตัวควบกล้ำกันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำด้วยนะคะว่าความรู้ที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้เด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ยให้นักเรียนนำคำควบกล้ามต่อไปนี้ไปจัดกลุ่มตามที่กำหนดโดยนำคำที่อยู่ด้านบนนะคะมาจัดกลุ่มว่าตัวควบกล้ามกับตัวรอเรือรอลิงหรือว่าวอลแวนเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำคำแรกกันเลยค่ะคำว่าไพร อยู่ในช่องไหนดีนะารอเรือรอลิงหรือวอแวนอยู่ในช่องรอเรือถูกต้องค่ะควบกล้ำกับตัวรอเรือนะคะเรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะพอรอไอไพรต่อมาค่ะเด็กๆคำที่สองคำกว้างอยู่ในช่องไหนดีนะรอเรือรอลิงวอแหวนอยู่ในช่องวอแแวนถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กวองกวางไม้โถกว้างต่อมาค่ะเด็กๆคำว่ากวางเห็นไหมคะจะอยู่เป็นตัวอย่างอยู่แล้วเรามาสะกดพร้อมกันนะคะกวองกวางต่อมาค่ะเด็กๆคำที่สี่คือคำว่าปลาจะเป็นคำที่อยู่ในตัวอย่างอยู่แล้วนะคะเรามาสะกดพร้อมกันค่ะปรออาปลาต่อมาค่ะเด็กๆคำที่ห้า คือคำว่าตรวจตาเราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะรอเรือรอลิงหรือวอแวนนําไปใส่ในช่องรอเรือถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะตอรออัวดอตรวจตอรออาตาตรวจตาถูกต้องค่ะต่อมาค่ะเด็กๆคำที่6คคำว่าเพลินเราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะ เพลินเราไปใส่ในช่องรอลิงถูกต้องคะ่ะเด็กๆเ,เรามาสะกดพร้อมกันนะคะพอรอเออนอเพลินต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าไกลเราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะไกลเราไปใส่ในช่องรอลิงถูกต้องคะ่ะกอรอไอไกลต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าโงงอยู่ในตัวอย่างอยู่แล้วเรามาสะกดพร้อมกันนะคะอยู่ในช่องรอเรือ กรอองอกงต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าตรงเราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะคำว่าตรงเราต้องไปใส่ในช่องรอเรือถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะตรอองตรงต่อมาค่ะเด็กๆคำว่าค่ํำครวนเราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะติกตต๊กตอกติ๊กตอกเราจะนำไปใส่ในช่อง รอเรือถูกต้องค่ะเด็กๆเ,เรามาสะกดพร้อมกันนะคะคอรออมครัมไม้เอกครัมคอรออัวนอครวนต่อมาค่ะเด็กๆคำวกพรานจะอยู่ในช่องรอเรืออยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวอย่างเรามาสะกดพร้อมกันนะคะพอรออานอพรานต่อมาค่ะเด็กๆคำว่กปล่อยเราจะไปใส่ในช่องไหนดีนะใส่ในช่อง ลอลิงถูกต้องค่ะควบกั้มกับตัวลอลิงเรามาสะกดพร้อมกันนะคะปอรอปลยปลอยไม้เอกปล่อยถูกต้องค่ะเด็กๆต่อมาคําว่าปลดจะเป็นคําที่อยู่ในตัวอย่างอยู่แล้วช่องลอลิงเรามาสะกดพร้อมกันนะคะปลอ,อโอ,โอดอปลดถูกต้องค่ะต่อมาคําว่าไตรตรองเราจะนําไปใส่ในช่องไหนดีนะ เราต้องนำไปใส่ในช่องรอเรือถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะตอรอไอไตรไม้เอไตไตรตอรอองอตรองไตรตรองต่อมาค่ะเด็กๆกราบกรานเราไปใส่ในช่องไหนดีนะนำไปใส่ในช่องรอเรือเรามาสะกดพร้อมกันนะคะกรออาบอกราบ กรอานอกรานต่อมาค่ะเด็กๆครุกครีนำไปใส่ในช่องไหนดีนะลอเลือลอลิงหรือวอาแวนนำไปใส่ในช่องลอลิงถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะอรออ,อุกครุ๊กกรอีครีครุกครีต่อมาค่ะเด็ก,ดกๆคำว่าความนำไปใส่ในช่องไหนดีนะคะ นำไปใส่ในช่องวอแหวนเรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะคอวอ,อมอความและคำสุดท้ายคือคำบกววางอยู่ในช่องตัวอย่างของวอแหวนอยู่แล้วเรามาสะกดพร้อมกันนะคะคอวางอ,งอควางไม้โถขวางถูกต้องค่ะคำทั้งหมดนี้เด็กเบียสามารถแจกแจงได้ใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ยรบกมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ